รู้แล้วรู้แล้วทุกคนทำไมน้องบีมถึงยังไม่บิน สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจในโจ fit&fun รู้แล้วทำไมยังไม่บิน แถมไปโผล่สนามแข่งยูแชมเปี้ยนชิพอีก หรือว่า เล่นให้กับมรัตนบัณฑิตทุกคนอาแบกตกลงได้ไปเล่นลีกนอกไหมอ่ะ มาฟังชัดๆจากโค้ชแจ็คโค้ชใหญ่อาแบกนะคะ ตบท้ายด้วยข่าวความคืบหน้า VNL 2025 จีนบอกพร้อมมาก ติดตามทุกเสียงเนี้ยในโจ fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละ1ไลค์1ติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ นี่เลยทุกคนนะคะ ตอนแรกพี่โจคิดว่าน้องบีมพิมพิชยาเนี่ยจะมีแค่รายชื่อในกีฬามหาลัยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยเรียนต่อป.โทนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยทั้งน้องสองน้องเพียวเนี่ยก็เรียนป.โทก็มีรายชื่อในกีฬามหาลัย แต่ว่าไม่มีใครเคยไปเล่นนะคะ ทีนี้น้องบีมเนี่ยไปฟังจากโค้ชแจ็คกันนะคะ โค้ชใหญ่ของอาแบกนะคะว่าทำไมน้องบีมถึงยังไม่ไปเล่นลีกนอกสักที
ทีมพิมพิชยาครับเข้ามาในวันนี้นี่ มาได้ยังไงแล้วก็ช่วยเหลืออะไรทีมได้บ้างครับวันนี้
อ๋อบีมเขาพอดีเขายังไม่ได้ ไปต่างประเทศนะครับก็รอเรื่องการเดินทางอยู่ก็เลยบอกว่าให้เขามาช่วยทีมก่อนในขณะที่อยู่ นะฮะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นสีสันกีฬามหาลัยนะคะ แล้วก็สำหรับ 10 แต้มเบาๆใน พาน้องชนะทีมมหาลัยธรรมศาสตร์ด้วยสบายๆ 3-0 เซตกำลังคิดถึงน้องกันอยู่ใช่ไหมพี่โจรู้เลย เอาคลิปนิดนึงนะคะของการเล่นมาฝากนะคะ เล่นก็ถนอมตัวด้วยนะ น้องบีมน่าจะอยู่ไม่ถึงแข่งกีฬามหาลัยจบนะคะ เพราะว่าก็ระหว่างรอวีซ่านะคะทุกคนในการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลอุดมศึกษาเอสโคล่ายูแชมเปี้ยนชิพ 2024 นี้นะคะ ส่วนด้านน้องบีมคนสวยน้ำใจงามก็บอกว่าไม่ใช่อะไรค่ะ หนูรอวีซ่า เรามาทายกันไหมทุกคนว่าน้องบีมจะไปเล่นให้กับทีมไหนในลีกเยอรมัน ชัวร์ใช่ไหมลีกเยอรมันเนี่ยแววมาว่าน่าจะไปเล่นให้กับทีม ตืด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 ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก SC Potsdam นั่นเองนะคะลีกเยอรมัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมทุกคนอ่ะดูนี่รายชื่อทีมสตาฟของ Potsdam คุ้นๆอยู่นะน้องชินจังแฮะ น้องชินอะไรนะโยชิดะ จากญี่ปุ่นนักสถิติคู่หูคู่ซีของน้องบีมนะคะน้ำใจงามที่มาช่วยเราตอน VNL ก็ไม่แน่นะทุกคนอาจจะมีแบบว่าอะไรตำติงพี่โจหมายถึงอาจจะชวนน้องบีมของเรานะคะไปเล่นก็เป็นได้ทีมนี้ก็เหมือนแบบมีเด็กจากญี่ปุ่นเนี่ยลิเบโร่เขานะก็ไปเล่นด้วยเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็รอแค่ประกาศอย่างเป็นทางการแค่นั้นเองและวีซ่าเนี่ยเรียบร้อยปั๊บน่าจะต้องบินนะคะปรากฏว่าไปถึงสโมสรก่อนแล้วค่อยประกาศเหมือนน้องไก่ชิกกี้แฮะ ก็รอลุ้นสาวไทยคนสุดท้าย คนที่ 21 กันนะคะทุกคนว่าไปเล่นให้กับทีมสโมสรไหนกันแน่นะ เดี๋ยวพี่โจสรุปตำแหน่งดีกว่า ตำแหน่งสาวไทยที่แบบขายดีฮอต super hot นะคะ ว่าตำแหน่งผู้เล่นอะไรที่ขายดีสุด เป็นหัวเสาหรือเป็นบีหลัง หรือว่าเป็นเซตเตอร์ลิเบโรหรือว่าจะเป็นอะไร middle block นะบอลเร็วนะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ารอชมจ้า ขอบคุณอ๋อยังตบท้ายด้วยข่าว VNL 2025 ทุกคน ความคืบหน้าจีนบอกพร้อมมากเลยนะคะ จัด week แรกกันไปเลยทุกคน จัดขึ้นที่ประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ ทั้งทีมชายแล้วก็ทีมหญิงด้วยขอบอก CBA นี่รักทั้งลูกสาวลูกชายเลยนะ สัปดาห์แรกแข่งกันในบ้านของตัวเองนะ ไม่ต้องเดินทุ่งเดินทางกันละ 4-8 มิถุนากลางปีหน้า เจอกันที่จีน ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามทุก Super Thanks และทุกการกดสมัครสมาชิกช่อง เป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ ยังไม่มีคนที่หนึ่งเลยเนี่ย ขอบคุณครับไทยแลนด์ก็มาดิครับ ครับ